สวัสดีครับก๊อฟฟอร์ดครับวันนี้ก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับก็ EP นี้นะครับ จะเป็น EP ที่ต่อจาก2 EP ที่แล้วเนาะก็คือต่อจากเมื่อวานกับเมื่อวันซืนนะครับก๊อฟก็จะเอาชุดแต่งนะครับ King Series นะครับก็เป็นชุดแต่งใหม่นะครับในตัว Ranger นะครับ แต่งได้ทั้ง cab และ4ประตูนะครับแต่งได้ทั้ง cab และ4ประตูแต่งไม่ได้รุ่นเดียวคือตัว Wildtrak ครับนะฮะ วันนี้แต่งไม่ได้รุ่นเดียวคือตัว Wildtrak นะครับวันนี้ผมจะเอามาเทียบให้ดู นะครับว่าถ้าเราแต่งเป็นแบบ full set นะครับหรือใครดูเมื่อวานไปแล้วก็จะรู้แล้วนะครับหรือดูติดตามแต่วันก่อนก็จะเห็นแล้วนะครับว่ามันจะมีตัวที่เป็นแบบ ไม่ใส่คิ้วล้อนะครับนี่ เนาะบางคนอาจจะแบบ เฮ้ยชอบแบบนิดๆหน่อยๆแต่งแค่นี้หรือเฮ้ยเรา ไม่ชอบเปลี่ยนล้อต้องการใช้ล้อเดิมแต่ถ้าเกิดใส่คิ้วเข้าไปแล้วมันล้น มันดูล้อหุบอะไรนะครับมันจะได้มีตัวเลือกนะครับตัวเทียบให้นะครับก็คลิปนี้เลยนะครับของแบรนด์เดียวกันเทียบกันได้อยู่แล้วนะครับก็อาจจะเป็นคลิปที่ไม่ได้ยาวก็คือเอามาให้ดูนะครับว่า ชุดแต่งเขาสลับอะไรอะไรยังไงกันได้บ้าง นะครับก็ก่อนไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่องช่อง YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดเนาะ กดที่วิดีโอนะครับหรือกดที่ playlist นะครับก็แยกหมวดหมู่ไว้ให้แล้วนะครับยังไงก็ชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กอล์ฟด้วยนะครับ ก็เห็นอยู่แล้วเนาะอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้รถคันนี้ทำไฟมานะวันนี้เราไม่ได้พูดถึงตัวรถเลยนะครับเราเอาชุดแต่งมาให้ดูนะครับแล้ว กล้องมันฟุ้งไหมอะ ดูได้เนาะ นะครับมันสีมันอาจจะไอ้นั่นหน่อยเพราะผมเปิดไฟคือวันนี้ที่ผมอยากให้เห็นนะเพราะอะไรตัว สีนะวันนี้มาเป็นม้าลายเลยขาวดำใช่ไหมครับแล้วดูนะครับกระจังหน้าผมขออนุญาตถอยเนาะ มันมีทั้งดำเงาและดำด้าน ไฟ มุมกระจังหน้ามี2แบบนะครับนี่ให้เห็นเลยนะครับ เห็นคลิปนี้ปุ๊บเฮ้ยชอบชุดแต่งนี้รู้เลยไปทางไหน ใช่ไหมครับนี่ผมทำให้ดูเลยนะครับ2แบบสีที่มันออกแบบพวกอย่างเงี้ยครับอย่างคันนี้ เป็นดำตัดเทาใช่ไหมนะครับแล้วก็มีดำด้านนะครับเราสามารถจี้ได้เลยนะตามจุดได้เลยนะครับว่าจะเอาสีไหนอะไรยังไงนะครับนี่เป็นแบบไหนอะไรยังไงนะอันนี้มันเหมาะกับล้อเดิม เห็นไหมครับ มันเหมาะกับล้อเดิมเนาะเพราะว่ามันไม่มีคิ้วล้อนะครับมันก็ไม่โป่งตอนมันมีคิ้วล้อถ้าใส่กับล้อเดิมมันก็จะเหมือนคนขาลีบอะนะครับเหมือนพวกใส่กระโปรงสุ่มไก่บางคนเรียกนะครับแต่ผมต้องบอกก่อนนะครับมันไม่ใช่ว่าบางคนเขาไม่ชอบนะบางคนเขาใส่ล้อเดิมแล้วใส่คิ้วล้อก็มีนะครับ เนาะก็มีนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่อันนี้เรามาให้ดูแบบล้อเดิมอ่ะเนี่ยเห็นไหมครับมิติทุกอย่างนะครับของเดิมหมด นะครับนี่ถ้าเราใส่ ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ นะ ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ เดี๋ยวจะขยับขึ้นมาปุ๊บ เป็นแบบชุดนี้นะครับอันนี้ดูนะครับแบบเนี่ยคิ้วล้อเนี่ยนะครับคิ้วล้อทรงแรปเตอร์แหละนะครับคิ้วล้อ6นิ้ว นะครับแม็กคันนี้-18นะครับใส่แม็กมันจะล้นออกมาถ้าพอดีก็ออฟเซ็ต0กับ0กับ-5ใส่ได้นะครับไม่ต้องยกแต่ถ้า-18นี้ต้องยกนะครับเปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนลูกหมากเปลี่ยนอะไรก็ว่ากันไปนะครับตอนนี้มาดูชุดแต่งนะครับนี่ก็ออกแบบได้ ตอนนี้เป็นสีดำเงาตัดเทา ใครชอบเป็นดำด้านตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยก็ออกแบบได้นะครับ ใส่ได้หมดนะครับเนี่ยชุดตรงนี้จะเป็นสีดำด้านก็ได้นะครับอันนี้ก็เหมาะกับใส่ล้อแต่งจะดูแบบ ดูดุๆหน่อยนะครับสกู๊ปไม่ได้มากับชุดแต่งนะครับ อันนี้เอามาให้ดูเฉยๆนะว่ามันมีสกู๊ปทรงนี้เนาะอันนี้รถโชว์บริษัทนะครับ ถ้าเกิดใครติดตามตั้งแต่แรกเลยจะเห็นอยู่แล้วว่าสกู๊ปทรงนี้มันก็อยู่มาตลอดนะมันเป็นทรงแรปเตอร์นะครับก็ใส่แล้วก็เข้ากันดี ให้เขาทอดไปทำสีดำเงาดีกว่า เนาะมันจะดูดุกว่า นะครับแต่ว่าเนี่ยสกู๊ปนะครับถ้าซื้อครับทำสีเลือกแต่งได้หมดนะครับบริษัทเราเนี่ย เป็นสีดำด้านเป็นดำด้านดำด้านดำด้านใส่สกู๊ปฟิตใส่อะไรก็ได้นะครับ กระจังหน้าก็มีให้เลือก2แบบเหมือนที่บอก จริงๆไม่ได้มีแค่ให้เลือก2แบบนี้นะมันอันนี้มันแค่เลือกสีถูกปะ สีดำเงากับสีดำด้าน ตัวหนังสือที่เป็นแถบแดงน้ำเงินนะครับตรง F ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับและ ชุดแต่งชุดนี้สามารถใส่กับกระจังหน้า FORD ได้นะครับเห็นไหม FORD ที่มีไฟหรือบางคนชอบเรียกกระจังหน้าทรง Raptor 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 ใส่ได้นะครับ ใส่ได้ นะครับ ใส่ได้เลยหรือบางคนบอกว่าก๊อฟพี่ใส่ชุดแต่งชุดนี้พี่ใส่กระจังหน้าแท้ตัวนี้ได้ไหม นะครับนี่ ใส่ได้นะครับ เขาไม่ได้ผูกมานะว่าต้องมาทั้งเซตนะครับเขาไม่ได้ผูกมานะ ฮะนั่นเท่ากับว่าพี่เลือกได้ นะครับนี่เข้า safe mode แล้ว นะครับพี่เลือกได้นะครับว่าอะไร ว่าหนึ่ง ใส่สเกิร์ต กับ ตัวกระจังหน้าตัวไหนก็ได้นะครับหรือจะใส่เป็นชุดของเขา ก็ได้นะครับ หรือ เราจะใส่คิ้วล้อเพิ่มเข้าไปด้วย ก็ได้ชอบแบบไหนก็ใส่ได้ นะฮะอันนี้ก็เป็นชุดแต่งใหม่ King Series นะครับวันนี้ผมก็มาสรุปให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเห็นปะ ให้ดูนะครับมุมเนาะ เดินวนคันนี้รอบหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะคันนี้มีคิ้วล้อนะครับก็ให้ทุกท่านได้ชม นะครับเห็นไหม คิ้วล้อใส่ดำด้านก็ได้นะครับเดินด้วยขอบยางนะครับไม่ได้ยิงซิลิโคนนะครับเดินด้วยขอบยาง นะครับ ก็เผื่อท่านใดจะชอบนะครับเห็นไหม คลิปนี้ทำมาให้เทียบดูสั้นๆครับจะได้ไม่ต้องย้อนกลับไปกลับมาบางคนนึกไม่ออกใช่ไหมว่าเฮ้ยดำเงามันจะสวยไหมวะเฮ้ยดำด้านมันจะดุไหมนะครับคลิปนี้ก็ทำให้ดูเลยนะครับ นี่เป็นแบบนี้ นะครับ ผมขออนุญาตนะเดี๋ยวผมเดินเตะของบริษัท <laughs> เนี่ยครับบริษัทเรานะครับสั่งอะไรส่งอะไรนะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเนี่ยนะฮะก็ใครสนใจก็สั่งได้นะครับ บอกมาจากช่องกอล์ฟฟอร์ดลด 10% นะครับนี่นะครับก็ยังไงนะครับคลิปนี้ก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ